ดูผักหน่อยจ้าผักปลอดสารพิษ ผักบ้านๆ จะไปหา ไก่ นะจ๊ะ ผักบ้านๆโซนโน้น ข้ามถนนไป ถือกล้องเองนะคะทุกคน เอา อกไก่หนึ่งกิโลแล้วก็ไก่สับ เอาไก่ อ่า ไก่สับ
ไอ้นี่โลนึงเหรอคะ
อันนี้โลนึง วันนี้เอาเป็นข้าวหมกไก่ดีกว่า สองกล่องนะเพราะว่าให้ย่าทอดทอดไก่ เอาน่องเอาไก่ทอดน่องอันหนึ่ง แล้วก็สะโพกอันหนึ่งค่ะอันนี้ซื้อให้ลูกชาย ใช่ใช่ วางกล้องหน่อย
ไข่
เดี๋ยวมานะ ไปดูผักต่อไปดูผักต่อ อ๋อหมึกกระดองปิ้งเลยเหรอเนี่ย ปิ้งขายหรือว่าอะไรเนี่ย
ไม่เขา ขาย
ปิ้งขายใช่ไหม
กินย่างกิน
อ๋อไม่เห็นสำเร็จรูป ไม้กี่บาทอะ ไม้กี่บาท
ไม่เขาย่างกินเองครับ
อ๋ออันนี้ของแม่ค้าส่วนตัว กินไม่ได้ ดูผักดูผักนี่ ดูผักหน่อยจ้าผักปลอดสารพิษ ผักบ้านๆ นะ จะซื้อผัก ร้านนี้นะจ๊ะ ขอตั้งกล้องหน่อย เอากะเพรามีไหมคะกะเพรา
มีค่ะ
จะเอาไปกุ้งกะเพราหน่อย พริกอันนี้พริกขี้หนูไหม
พี่หนูพี่นกค่ะไม่พี่หนู
ขี้นกเหรอ
พี่นกบ้านๆเลยนะเกียรติ
อ๋อ เอากะเพราหนึ่ง
เย
ฝักยาวซื้อผักไปตุนไว้หน่อย
เลือกเลยค่ะยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้สองไม้ชะอม
โอ้กำละยี่สิบบาทนะหนูอันอื่นสิบบาทค่ะ
เอาตั้งไว้ก่อน
อ่า
ใบยาลวก
ย่างหมูไม่มีใช่ไหมไม่มีค่ะ หนูเอานี้หนูเอานี้
ใบยาลวกผักชีฝรั่ง
จ้า
เอาไว้กินเหนาะกับแกง
แต่ ยาร่วง
ย่ากำหนึ่ง
จ้า สี่สิบเลือกเลยค่ะสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ลมผักยังลูก
เก้าสิบค่ะ กิโลไหมจ๊ะ
ใช่จ้าเอา
เอาเลย
ให้ เอาส้ม ส้มให้สักโลก็ได้ค่ะ
จ้า เอาจอยลดให้หกสิบบาทเหมือนกัน
เลือกเลือกให้ก็ได้ค่ะเนี่ย
ยอยลดให้หกสิบบาท
เอาสองโลก็ได้ส้ม
โอเคเดี๋ยวยอยลดให้
เดี๋ยวมาเอานะคะไปเอาเนื้อตรงโน้นก่อน